ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิชาเคมีเรื่อง คู่กรด-เบส สร้างและก็บรรยายโดยคุณครูเบญจวรรณโชติกุล กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โรงเรียนสตรีสิริเกศ จังหวัดศรีสะเกษ จากทฤษฎีกรด-เบสของเบิร์นสเตดลารี เราทราบมาแล้วนะคะว่าจะมีการให้และรับโปรตอนเกิดขึ้นพร้อมๆกัน สารที่ให้โปรตอนสารนั้นแสดงสมบัติเป็นกรด ส่วนสารที่รับโปรตอนสารนั้นแสดงสมบัติเป็นเบส และจะมีการให้และรับโปรตอนเกิดขึ้นทั้งสองด้านของสมการหรือของปฏิกิริยา นั่นก็คือด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายก็คือด้านสารตั้งต้น และด้านขวาก็คือด้านสารผลิตภัณฑ์ ดังนั้นจึงเป็นผลให้สารทั้งสองด้านมีจำนวนโปรตอนที่แตกต่างกัน หนึ่ง โปรตอน หรือมีจำนวน H บวกที่แตกต่างกัน หนึ่ง H บวก จึงเรียกสารคู่นี้ว่าคู่กรด-เบส เดี๋ยวต่อไปมาดูตัวอย่างกันนะคะ จากทฤษฎีกรด-เบสของเบิร์นสเตดลาวรีมาดูกันนะคะ เอช สอง โอ เสียโปรตอนหรือให้โปรตอนแก่ พี โอ สี่ สามลบ ดังนั้น เอช สอง โอ จึงทำหน้าที่เป็นกรดหนึ่ง เสีย H บวกไปจึงกลายเป็น โอ เอช ลบ หรือ โอ เอช ลบตัวนี้ ก็จะกลายเป็นเบสหนึ่งเมื่อเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ หรือกล่าวได้ว่ากรดหนึ่งเมื่อให้โปรตอนไปก็กลายเป็นเบสหนึ่ง ขณะเดียวกัน พี โอ สี่ สามลบ รับ H บวกมา นั่นก็คือทำหน้าที่เป็นเบส แต่เป็นเบสสอง เมื่อรับโปรตอนมาก็จะกลายเป็น เอช พี โอ สี่ สองลบ ก็คือกลายเป็นกรดสอง ดังนั้นเมื่อเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับกรดสอง ซึ่งในที่นี้ก็คือ เอช พี โอ สี่ สองลบ จะให้โปรตอนหรือให้ H บวกแก่ โอ เอช ลบ กรดสองก็จะย้อนกลับมาเป็นเบสสอง นั่นก็คือย้อนกลับมาเป็น พี โอ สี่ สามลบ เช่นเดียวกันค่ะ เบสหนึ่ง ซึ่งในที่นี้ก็คือ โอ เอช ลบ เมื่อรับ H บวกมาก็จะกลายไปเป็นกรดหนึ่ง นั่นก็คือย้อนกลับมาเป็น เอช สอง โอ ดังนั้นจะเห็นว่าทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของสมการเคมี มีการให้และรับโปรตอน ดังนั้น จะทำให้เกิดคู่กรด-เบสเกิดขึ้นสองคู่ โดยที่คู่กรด-เบสหนึ่งก็คือ เอช สอง โอ และ โอ เอช ลบ โดยที่ เอช สอง โอ เป็นคู่กรดของเบส โอ เอช ลบ และเบส โอ เอช ลบ เป็นคู่เบสของกรด เอช สอง โอ ต่อไปคู่กรดเบสสองนะคะก็คือ เอช พี โอ สี่ สองลบ และ พี โอ สี่ สามลบ เอช พี โอ สี่ สองลบ เป็นคู่กรดของเบส พี โอ สี่ สามลบ หรือ พี โอ สี่ สามลบ เป็นคู่เบสของกรด เอช พี โอ สี่ สองลบ ดังนั้นเมื่อพิจารณาคู่กรดเบส จะเห็นว่ามีสิ่งที่แตกต่างกันก็คือจำนวนโปรตอนอยู่หนึ่งโปรตอน หรือมี H บวกแตกต่างกัน นั่นคือคู่กรดจะมี H บวกมากกว่าคู่เบสอยู่หนึ่ง หรือคู่เบสจะมี H บวกน้อยกว่าคู่กรดอยู่หนึ่งนั่นเอง มาพิจารณาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เอช สอง โอ และ เอช พี โอ สี่ สองลบ เอช สอง โอ ทำหน้าที่เป็นกรดหนึ่ง นั่นก็คือให้โปรตอนแก่ เอช พี โอ สี่ สองลบ เอช สอง โอ ก็จะกลายเป็น โอ เอช ลบ หรือกลายเป็นเบสหนึ่ง เมื่อเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ ขณะเดียวกัน เอช พี โอ สี่ สองลบ ซึ่งรับ H บวกมาจาก เอช สอง โอ จะทำหน้าที่เป็นเบสสอง เมื่อรับ H บวกมาก็จะกลายเป็น เอช สอง พี โอ สี่ ลบ หรือกลายเป็นกรดสอง เมื่อเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ ดังนั้นเมื่อเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ กรดสอง ซึ่งก็คือ เอช สอง พี โอ สี่ ลบ จะให้ H บวกแก่ โอ เอช ลบ กรดสอง จะย้อนกลับมาเป็นเบสสอง ก็คือย้อนกลับมาเป็น เอช พี โอ สี่ สอง ลบ ขณะเดียวกันเบสหนึ่ง ซึ่งก็คือ โอ เอช ลบ ก็จะรับ H บวกมาจาก เอช สอง พี โอ สี่ ย้อนกลับมาเป็นกรดหนึ่ง เพราะฉะนั้นคู่กรดเบสหนึ่งก็คือ เอช สอง โอ และ โอ เอช ลบ และคู่กรดเบสสองก็คือ เอช สอง พี โอ สี่ ลบ กับ เอช พี โอ สี่ สอง ลบ ดังนั้นจะเห็นแล้วนะคะว่าคู่กรดเบสจะมีสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ H บวกอยู่หนึ่งโปรตอนนั่นเอง คู่กรดจะมี H บวกมากกว่าคู่เบสอยู่หนึ่ง หรือคู่เบสจะมี H บวกน้อยกว่าคู่กรดอยู่หนึ่งนั่นเอง คราวนี้มาทดสอบความเข้าใจกันนะคะ คู่กรดจะมี H บวกมากกว่าคู่เบสอยู่หนึ่งและคู่เบสจะมี H บวกน้อยกว่าคู่กรดอยู่หนึ่งดังนั้นข้อที่หนึ่งถามว่าคู่กรดของ เอช พี โอ สี่ สองลบคืออะไร คู่กรดแสดงว่ามี H บวกมากกว่าอยู่หนึ่งดังนั้นเดิมมีไฮโดรเจนอยู่หนึ่งก็ต้องกลายเป็นมีอยู่สองเดิมประจุสองลบรับบวกมาอีกหนึ่งก็กลายเป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นคู่กรดของ เอช พี โอ สี่ สองลบจึงเป็น เอช สอง พี โอ สี่ ลบ ต่อไปข้อสอง คู่เบสของ เอช สอง เอส คือ คู่เบสมี H บวกน้อยกว่าอยู่หนึ่งดังนั้นจากสูตรนี้ เอช สอง เอส ดังนั้นคู่เบสของมันต้องมีไฮโดรเจนอยู่หนึ่งอะตอมและเนื่องจากตอนนี้ เอช สอง เอส ไม่มีประจุคือเป็นศูนย์แต่คู่เบสของมันจะต้องมีประจุน้อยกว่าอยู่หนึ่งดังนั้นคู่เบสของ เอช สอง เอส ก็คือ เอช เอส ลบ ต่อไปข้อสาม คู่กรดของ เอ็น โอ สาม ลบ คู่กรดก็คือจะต้องมี H บวกมากกว่าอยู่หนึ่งดังนั้นจากสูตรนี้ไม่มี H เพราะฉะนั้นก็เติม H ข้างหน้าก็จะกลายเป็น เอช เอ็น โอ สาม แต่เนื่องจากรับบวกมาเดิมประจุลบหนึ่งรับบวกมาบวกหนึ่งดังนั้นก็จะกลายเป็น เอช เอ็น โอ สาม คู่กรดของ เอ็น โอ สาม ลบคือ เอช เอ็น โอ สาม ต่อไปข้อสี่ คู่กรดของ เอช สอง บี โอ สาม ลบ คู่กรดมี H บวกมากกว่าอยู่หนึ่งดังนั้นเดิมจากสูตรนี้ไฮโดรเจนมีอยู่สองก็จะกลายเป็นมีไฮโดรเจนอยู่สามเดิมประจุลบหนึ่งเพิ่มมาอีกหนึ่งบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นคู่กรดของ เอช สอง บี โอ สาม ลบก็คือ เอช สาม บี โอ สาม ข้อห้า คู่เบสของ เอช สอง ลบ จะเห็นว่าจากสูตรนี้คู่เบสต้องมี H บวกน้อยกว่า เอช สอง ลบอยู่หนึ่งแต่เนื่องจากจากสูตร เอช สอง ลบไม่มี H อยู่เลยดังนั้นคู่เบสของ เอช สอง ลบจึงไม่มี ข้อหก คู่กรดของ เอ็น เอช สาม คู่กรดจะต้องมี H บวกมากกว่าอยู่หนึ่งดังนั้นเดิมมี H อยู่สามอะตอมก็จะกลายเป็นเพิ่มสี่อะตอมเดิมประจุเป็นศูนย์บวกมาอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นคู่กรดของ เอ็น เอช สาม ก็คือ เอ็น เอช สี่ บวก ข้อ เจ็ด คู่เบสของ เอช เอส ลบคือ คู่เบสคือต้องมี H บวกน้อยกว่าอยู่หนึ่งดังนั้นตามสูตรตอนนี้มีไฮโดรเจนอยู่แล้วหนึ่งถ้าคู่เบสของมันก็ต้องมีไฮโดรเจนน้อยกว่าอยู่หนึ่งคือไม่มีไฮโดรเจนอยู่ก็จะกลายเป็น S ประจุเดิมลบหนึ่งเนื่องจากมีคู่เบสคู่เบสมีประจุน้อยกว่าอยู่อีกหนึ่งดังนั้นจากลบหนึ่งก็จะกลายเป็นลบสองเพราะฉะนั้นคู่เบสของ H S ลบก็คือ S สอง ลบ ข้อ แปด คู่กรดของ H S O สี่ ลบคือคู่กรดต้องมี H บวกมากกว่าอยู่หนึ่งดังนั้นเดิมมีไฮโดรเจนอยู่แล้วหนึ่งก็จะกลายเป็นมีไฮโดรเจนสองเดิมประจุลบหนึ่งบวกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นคู่กรดของ H S O สี่ ลบก็คือ S สอง S O สี่